ฝนกำลังตกครับ ฝนกำลังตก มาบ้านกลางทุ่ง เอาขนมตาลมาให้ชายพจน์นะครับ ฝนย้อยปอแปะ ย้อยปอแปะนะครับ โอ้ย หญ้าจะแม่นข้างทาง หญ้าจะแม่นงามเนาะครับเนาะ หญ้าสวย เอาขนมตาลมาให้เสี่ยสุพจน์สี่ห่อ พอดีแหละ ทันฝนอยู่ดอกนะ ฝนก็กำลังตก เปาะแปะ เปาะแปะ ถึงแล้วนะครับ แดดนะครับ เอาขนมร้อนๆ ฝนมาแล้วครับ เสียง
ได้ยินแต่เสียง
เออ มีแต่เสียงไอ้ ดูเมฆก้อนเดียวเองมั้งเนี่ย เนี่ย เมฆก้อนนี้แหละครับเนี่ย คิดว่านะเนี่ย โอ้ย เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้ว มาแล้ว เสียงมาแล้ว ธรรมชาติบ้านทุ่งนะครับผม มาเกือบไม่ทันฝนตกนะครับ รถต้องเอาเข้าร่ม เพราะว่าเดี๋ยวสตาร์ทไม่ติด เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวสตาร์ทไม่ติดไม่ใช่อะไร เอาขนมตาลมาให้เขาสี่ห่อ ร้อนๆ ไง น้องสาวทำร้อนๆ เลยนะครับ บรรยากาศบ้านทุ่งก็จะประมาณนี้แหละนะ ฝนมาแล้วเนี่ย ผมก็นั่งชมวิวไปเรื่อยๆ ลมก็กำลังมา บ้านผมก็จะตกประมาณนี้แหละ ตกแล้วก็หาย หายแล้วก็ตกนะครับ เอาเป็นว่าวิ่งตากผ้า เก็บผ้า ตากผ้าทั้งวันนั่นแหละนะครับ เพราะมันก็แดดก็บดอยู่เรื่อยๆ จักเป็นจะใด ตกดูแต่บ่มีน้ำครับ ข้าวก็เลยต้องการน้ำ ต้องการใส่ปุ๋ย แต่ของผมมันเป็นนาโล่ง ผมใส่ไปแล้ว นาคนอื่นเขายังอยู่นะครับ นาบางคนก็เขาต้องใส่หว่านแห้ง หว่านปุ๋ยแห้ง เพราะว่าไม่มีน้ำ เนี่ย กะตกมาแค่นี้แหละนี่ ปะเลาะเปาะแปะ ปะเลาะเปาะแปะนะครับ ผมก็จะนอนเล่นรับลมเย็นๆ ไปตามประสาไปนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ บรรยากาศบ้านทุ่งครับผม ช่วงฝนตก